วันนี้ขอกล่าวถึงการสร้างศาสนสัมพันธ์ที่อิสลามกำลังพยายามทำอยู่นะคะ ศาสนสัมพันธ์แต่อิสลามเอาเปรียบเขาทุกอย่าง แล้วจะสัมพันธ์กันได้อย่างไร เมื่ออยากจะอยู่กับเขาอย่างปกติสุข แต่กลับไปยืนบนบ่าของเขา แล้วไปออกกฎบังคับเขาอีก แล้วใครเขาจะยอมล่ะคะ ก่อนจะสร้างศาสนสัมพันธ์ บอกให้อิสลามเลิกสร้างห้องละหมาดในสถานที่ราชการทั้งหมดให้ได้ก่อน ถ้าเคร่งศาสนาจริงที่ไหนก็ละหมาดได้ ไม่จำเป็นต้องมีห้องละหมาดหรอก ไม่ต้องมาเบียดเบียนแผ่นดิน ข้อ 2 ต้องหัดเรียนรู้มารยาทพื้นฐานในการอยู่ร่วมกันในสังคมให้ได้เสียก่อน เวลาเข้าวัดต้องทำตามธรรมเนียมของชาวพุทธ คนเหล่านั้นที่เข้ามาในวัดเรา ล้วนไม่รับวัฒนธรรมและกฎเกณฑ์ของพวกเราในบ้านของเรา ในขณะที่คนทั้งประเทศต้องทำตามธรรมเนียมของเขาเท่านั้น ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านเราหรือบ้านเขา แล้วจะร่ำร้องหาความสัมพันธ์เพื่ออะไร หากต้องการสร้างสัมพันธ์จริงๆ จะต้องเป็นไปในแนวทางที่ฝ่ายเจ้าบ้าน คือพระพุทธศาสนาเป็นคนกำหนด เพราะเป็นศาสนาของคนส่วนมาก และเป็นศาสนาของเจ้าบ้าน ไม่ใช่ปล่อยให้พวกศาสนาเล็กศาสนาน้อยที่เป็นผู้มาอาศัย เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ มันผิดวิสัยสากล ถ้าเราเดินตามวิธีของเขาเมื่อไหร่ คุณค่าบทบาทความสำคัญพุทธศาสนาจะถูกลดลงไปถึงขั้นไม่เห็นหัวเลย ไม่มีที่ให้ยืนเสมือนไม่มีในแผ่นดินนี้อีกต่อไป ดังเช่นที่ผ่านมาพวกศาสนาเล็กศาสนาน้อยทั้งหลาย พยายามขึ้นมาขี่บนหัวเจ้าบ้าน พอพวกเราจะดึงลงมาให้เท่าเทียมกัน ก็ออกมาโวยวายว่าโดนเอาเปรียบ แสดงให้เห็นถึงความเห็นแก่ได้ ตลอด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างห้องละหมาดตามสถานที่ต่างๆ ไว้บริการเพื่อแทรกตัวเข้าไปอยู่ในทุกพื้นที่ การออกพรบ การสร้างกฎระเบียบสำหรับพวกตัวเองในราชการ การเรียกร้องให้แยกของใช้ในโรงพยาบาล การเรียกร้องให้คลุมฮิญาบในโรงเรียนพุทธ และอีกสารพัดความต้องการ ก็ออกมาโวยวายอ้างสิทธิ์ส่วนบุคคลในศาสนาตัวเอง แต่บนความทุกข์ของเพื่อนร่วมชาติ พวกต่างศาสนิกชนเหล่านี้รู้จักแต่สิทธิ์ของตนเอง แต่ไม่รับรู้สิทธิ์ของคนอื่น ของกู พวกกูสำคัญที่สุด ชาวพุทธเราง่ายจนเคยตัว และการปล่อยให้คนกลุ่มหนึ่งออกกฎหมายพิเศษเฉพาะกลุ่มตัวเอง เพื่อที่จะดึงเอาทรัพยากรส่วนกลางไปใช้เพื่อประโยชน์ของตนเอง โดยไม่มีการทัดทานนั่นก็ไม่ต่างอะไรจากการอนุญาตให้เขาปล้นโดยถูกกฎหมาย ทำให้คนเกเรยิ่งได้ใจ กลายเป็นปัญหาของสังคมจนถึงทุกวันนี้ ถ้าเป็นศาสนาด้วยกันน่ะอยู่ในบริบทเดียวกันที่มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน ยังไงก็อยู่กันได้ ทุกความเชื่อถ้าอยู่แต่ความเชื่อ มันจะเกิดความเคารพสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นโดยอัตโนมัติ ใครอยากบูชาอะไรก็ทำไป แต่ถ้าพยายามทำตัวออกนอกบริบทความเชื่อ พยายามจะขยับตัวเป็นกฎหมาย เพื่อปกครองและบังคับให้คนอื่นต้องทำตัวเสมือนเขา ยังไงก็มีปัญหาแน่นอน หากคิดว่าสังคมไทยยุคปัจจุบันนี้เป็นสังคมยุคพหุวัฒนธรรม คือสังคมแห่งการอยู่ร่วมกัน ของวัฒนธรรมทั้งหลายทั้งปวง โดยปราศจากความขัดแย้งทางวัฒนธรรม แต่คำว่าพหุวัฒนธรรมไม่ได้หมายความว่า วัฒนธรรมความเชื่อทางศาสนาในสังคมของผู้คนที่เป็นคนส่วนมาก จะต้องถูกลดทอนความสำคัญลง ให้เท่าเทียมกับระบบความเชื่อของศาสนาอื่นๆ ที่มีจำนวนเพียงเล็กน้อย คนที่คิดแบบนี้คิดผิด และมันเป็นการคิดผิดมาตั้งแต่ต้นที่นำเอาคำว่าพหุวัฒนธรรมมาใช้ในสังคมนี้ คำว่าพหุวัฒนธรรมคือ ระบบที่ศาสนาเล็กศาสนาน้อย ต้องคล้อยตามศาสนาที่ใหญ่ หรือมีจำนวนมากกว่า ซึ่งพระพุทธศาสนาใช้คำว่า ธรรมานุธรรมปฏิบัติ คือปฏิบัติธรรมน้อยคล้อยตามธรรมใหญ่ ในแง่ของพหุวัฒนธรรมก็คือ ศาสนาที่เป็นศาสนาเล็กน้อยจำนวนคนที่นับถือไม่มาก ก็มีอิสระในการเผยแผ่ธรรมคำสอนของตน แต่ต้องไม่เป็นลดทอนหรือทำร้ายศาสนาของคนส่วนมากของประเทศ นี่ต่างหาก ที่เป็นความหมายของคำว่าพหุวัฒนธรรม ทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่าศาสนาเล็กศาสนาน้อยคนนับถือไม่เท่าไหร่ พยายามที่จะมีอำนาจ และเข้ามาลดทอนความสำคัญของศาสนาที่มีคนนับถือจำนวนมาก หรือส่วนมากของประเทศ แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องของพหุวัฒนธรรมแล้วล่ะ แต่มันเป็นเรื่องของความเห็นแก่ตัว ของคนกลุ่มน้อยที่เอาแต่จะระรานคนส่วนมากของประเทศ พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานและเป็นเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมจารีตประเพณี และอารยธรรมของไทยมาแต่โบราณโบราณ เป็นเวลายาวนานกว่า 2,000 ปี ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาได้เป็นรากฐานของความเป็นไทยมาโดยตลอด เราต้องรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทยเอาไว้นะคะ ถึงเราจะมีภูมิรู้ก็จริง แต่ถ้าไม่ไต่ตองให้รอบครอบครอบตกเป็นเบี้ยล่างเขาแน่นอน การปกป้องมาตุภูมิเนี่ยถือเป็นหน้าที่ของไทยทุกคน การอ้างใดๆ ถ้าคนไทยเกรงมากกว่ากลัว ระวัง จะพาหัวไม่รอด ภัยเงียบของชาติ คือการรุกรานด้วยปัญญา มีวิธีการแยบยลใช้ศาสนาเป็นตัวกำหนดในการอ้างบัญญัติ เรียกร้องให้มีการรับรองข้อปฏิบัติทางศาสนา นั่นคือการรุกเงียบ เข้าถึงทุกจุดที่ศัตรูรู้ไม่ทัน ยุทธวิธีในการยึดครองแบบเบ็ดเสร็จ ยั่งยืน คือการใช้ศาสนายึดครอง ดีกว่าการใช้กองทัพทหารยึดครอง ซึ่งจะมีทางเรียกร้องเอาคืน ดูได้ตัวอย่าง3จังหวัดชายแดนใต้ ที่ยังถูกเรียกร้องแบ่งแยกดินแดนอยู่เพราะอะไรล่ะ ก็พวกลัทธินั้นน่ะไปยึดแผ่นดินใด ก็ทำลายหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมให้หมดสิ้น แล้วก็สร้างหลักฐานใหม่ขึ้นมา แต่งประวัติศาสตร์ใหม่ว่าเป็นอาณาจักรของตนมาแต่แรก เช่นที่พวกเขากำลังทำลายพุทธอยู่ทั่วประเทศในเวลานี้ ทำการบั่นทอนความสำคัญลงเรื่อยๆ โดยแอบแฝงใช้อำนาจและนโยบายของรัฐบาลมาจัดการพระพุทธศาสนา ตื่นนะคะทุกท่าน ตื่นมาดูแลมาตุภูมิของตัวท่านเอง อย่าหลงไหลไปกับวาทกรรม ลวงโลกของพวกศาสนาเล็กศาสนาน้อย การบุกของกองทัพนั้นต้านทานได้ แต่การบุกของความคิด ถ้าหากเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ไม่มีอะไรที่สามารถต้านทานได้ ดังคติโบราณที่ว่า สงครามที่ซ่อนรูปไม่ประกาศ ร้ายกาจกว่าสงครามเปิดเผย จึงขอเตือนให้ทุกท่านระวังไว้ให้ดี ขอได้รับความขอบคุณจากสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา สปภ.ปกป้องพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาปกป้องแผ่นดินไทย สวัสดีค่ะ